สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้เรามาย่างหมูกันนะคะ ตัวนี้เป็นหมูสามชั้นนะคะ มักสไตล์แบบบานๆเราเลยนะคะ รสชาติออกเค็มๆหวานๆนะคะแล้วก็มีคอหมูด้วยนะคะ นี่คือคอหมูของเราเราจะมาย่างเป็นชิ้นแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ตามด้วยกึ่นไก่นะคะกึ่นไก่นี้เดี๋ยวเราจะเสียบไม้นะคะเสียบไม้เรามาย่างนะคะแล้วตามด้วย ไส้กรอกไก่นะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวซีจะเปิดข้างในให้ดูนะคะ เพื่อนๆให้ดูลักษณะข้างในของเขาเป็นแบบไหนนะคะคล้ายๆกับไส้อั่วบ้านเราเลยนะคะ รสชาติของเขาก็จะมีพริกนิดหน่อยนะคะเขาจะใส่พริกลงไปด้วยนะคะ ในไส้กรอกแบบตัวนี้นะคะนี่ค่ะลักษณะของเขานะคะเราเราก็จะมาตามด้วยกุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ กุ้งของเราตัวโตๆเลยนะคะ อุบหมอน อบวุ้น อบวุ้นเส้นโอ้ยพูดไม่ถูกนะคะเพื่อนๆค่ะพูดคำว่าอบไม่ถูกนะคะอบวุ้นเส้นนะคะนี่ของเราหอมน่ากินมากเลยนะคะ รสชาติของกุ้งเรานะคะตัวโตๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เราไม่ได้ใช้หม้อดินอบนะคะวันนี้เราใช้หม้อสเตนเลสอบนะคะเป็นอบอ่าแบบ ครัวทันสมัยนะคะเราก็เราก็จะมาตามด้วยส้มตำนะคะเพื่อนๆค่ะนี่คือส้มตำของเรานะคะรสชาติจัดจ้านนะคะจัดจ้านน่ากินมากเลยเข้ากันเลยนะคะกับหมูย่างเราก็กุ้งอบวุ้นเส้นนะคะเรากินเสร็จแล้วเราก็จะมาเดินย่อยนะคะเดินย่อยในสวนสาธารณะนะคะโดยการที่ว่าพาเพื่อนๆมาชมดอกไม้นะคะนี่คือดอกไม้นะคะที่จะพาเพื่อนๆมาชมนะคะสวยมากๆค่ะเป็นดอกไม้ที่เป็นต้นใหญ่นะคะเป็นเหมือนกับว่าเป็นไม้ยืนต้นนะคะตอนนี้นะคะสวยมากๆนี่สิจะให้ดูในมุมกว้างนะคะลักษณะมุมกว้างเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะต้นไม้ต้นนี้นะคะ สวยนะคะต้นไม้ของประเทศแอฟริกานี่จะสวยๆหลายๆประเภทนะคะแต่ซี่ก็ จะพยายามท้ายมาให้เพื่อนๆได้ดูที่มันแตกต่างกันนะคะความแตกต่างของดอกไม้แต่ละประเภทนะคะนี่นะคะแล้วเขาก็มีรูปด้วยนะคะนี่รูปของเขาสวยมากนะคะออกสีแดงนะคะรูปของเขานะคะลักษณะรูปนะคะ ดอกนี่เป็นดอกเล็กๆนะคะดอกเล็กๆแต่เป็นดอกที่สวยนะคะ เราดูดอกไม้แล้วชื่อเขาจะพามาดูนกนะคะรังนกนะคะนี่คือรังนกฟีเวอร์นะคะนกฟีเวอร์ตัวนี้นะคะเขาจะอยู่กัน เยอะๆเลยนะคะในต้นไม้ต้นเดียวนะคะแต่ตอนนั้นที่เขาอยู่นะเขาจะอยู่กันแบบเป็นไร่ๆตัวเลยนะคะเนี่ยค่ะเขาจะทำรังนะคะอยู่ด้วยกันนะคะเป็นมีต้นไม้ต้นเดียวนะคะไม่มีต้นอื่นพวงนะคะเนี่ยนะคะแล้วเราก็พามาถือน้องเต่านะคะตอนนี้น้องเต่าค่อยๆเอาหัวออกมานะคะเพื่อนๆดูดีๆนะคะน้องเต่าค่อยๆเอาหัวออกมาเร็วนะคะ ถ้าน้องเต่าเขาเอาหัวออกมาแบบนี้ก็คือเป็นสัญญาณว่าอีกไม่นานเขาจะเริ่มเดินนะคะเขาจะเดินนะคะรอดูนะคะเพื่อนๆรอดูตอนน้องเต่าเดินนะคะ น้องเต่านี่เขาเป็นน้องเต่าที่เดินเร็วมากนะเมื่อก่อนซี่ก็เข้าใจว่าน้องเต่านี่เขาจะเดินไม่ช้าๆนะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะจริงๆแล้วเขาเป็นเต่าที่เดินเร็วนะคะ นี่นะคะดูนะคะดูลักษณะเขาเดินนะคะนี่นี่นี่ นี่ดูดูนะเขาจะเดินแบบว่าแป๊บเดียวนะเนี่ยถ้าเราเผลอนี่เขาจะหายเลยนะคะเนี่ยค่ะลักษณะของเขานะคะนี่เต่า เต่าเขาอยู่ในสวนสาธารณะนะคะเป็นเต่าธรรมชาตินะคะไม่มีคนเลี้ยงนะคะเขาออกมาเองนะคะวันไหนที่ว่าอากาศออกร้อนๆนี่เขาจะออกมาข้างนอกนะคะเพื่อที่จะมาหาน้ำดื่มนะคะนี่เต่าของเราดูเขาเดินนะคะเนี่ยเขาจะเดินไปแบบนี้เลยนะคะเป็นอะไรที่สวยและก็น่ารักมากนะคะเพื่อนๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะซีจะขอจบคลิปไป เพียงแค่นี้นะคะ จบคลิปด้วยรูปของน้องเต่ากำลังเดินนะคะ เพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ